ใช้กติกามวยไทย3ยกนะเอาแบบโหดๆนะ ดูอย่างวันลุมพินี นี่ ดูอย่างกันมีนะมุมแดงก็คือนักของอารีสิงห์บุรีไฟท์ครับ นี่ก็เดินทางมาจากอิหร่านนะ เชื้อสายอิหร่าน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจากประเทศไทย เพชรดำลูกบุญมีประเทศไทยเองก็ ชาวอำเภอ ศรีธาตุจังหวัดศรีสะเกษไปซ้อมที่ค่ายมวยลูกบุญมี ที่วัดหนองบัวตงตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะ คู่นี้นะ จับตาดูให้ดี ใคร มีโอกาสลงไปนอนฝันถึงพระอินทร์ ได้ดูแน่หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะ
แจ้งให้ทราบ ทางด้านเสือคิมชอโชคชัยครับทีมงาน ของโชคชัย แล้วก็ทีมงานของนะฮะสิงห์เจ้าพระยาให้เก็บมาที่ 6,200 บาทนะครับเพชรจำปาจากสปป.ลาวมีมาแล้ว 6,000 ให้เสือคิมชอโชคชัยทีมงานของพี่เลี้ยงทีมงานเก็บมา 6,200 บาท หมอชูชีพไปไหนครับหมอชูชีพ
ตี 4นะ10 โมงเช้านะ
โอ้โห
เราจะเห็นนักมวยชาวต่างชาตินะมาชกเยอะนะ
เพชรดำนี้ก็ทีมงานลูกบุญมี ของดีสิงห์ราชของจ่าแดงหนองพระองค์ โอ้โหหนวดเคราน่ากลัวมากครับทางด้านอาลี
เรามาดูว่าพยายามเจาะแล้วทางด้านมาลีเอาหมัดมาโอ้ไม่ธรรมดาเลย
ไปชกถึงโน่น ถึงกัมพูชานะครับทางด้านอาลีนี่
ไปนะ
อิหร่าน
ไปแล้วครับ
เดินทางไปถึงเขมรเลย
ไปที่ประเทศกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านนะ
โอ้
โดยการนำทีมของกระไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณพิทวีสอด่านชัยนะ นำทีมไปนะ ส่วนทางด้านของเจ้าเพชรดำก็ ชกอยู่ในเครือของกลุ่มพลังใหม่นะ นี่ของ เสี่ยหมายก็สมัยสกุลเมตตานะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาต่อยกับ3ยกคล้ายๆกันทางด้านของต่อยวันลุมพินีหรือต่อยไทยไฟท์นะวันนี้นะ
ครับดูกันเลยครับยกหนึ่งครับ แรกเลยแรกเลย เอาเลยครับยังไงเอ่ย
โอ้โห แต่เข้าไปคว้าครับ มาดูว่านักชกไทยอิหร่านมีเข่าในหรือเปล่านะอ้าวพยายามไล่แขนสู้เหมือนกันครับ ไล่แขนสู้เหมือนกันนะ
ไม่แน่
เราทางด้านของนักชกจากเราอิหร่านนะ
มันไม่แน่ครับเรื่องของหมัดมวยชาวต่างชาติเองเขาเรียนรู้มวยไทยได้เร็วครับถึงแม้ว่าการชกกระดูกประสบการณ์จะเป็นรองก็ตามแต่ได้เปรียบเรื่องของความสดได้เปรียบเรื่องของความขยันมีความตั้งใจ และมี เรื่องของความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหมัดไม่ว่าจะเป็นศอกก็ตาม นี่จับตาดูครับอาลีเตะขาก่อนเพชรดำเตะจับขาไว้อาลีจับขาแล้วดันเข้าเชือกเพชรดำตีเข่าขวามาเข่าขวาอีกดอกครับแต่อาลีพยายามดันโอ้โดนศอกโอ้เตะเอาขวาได้ไม่ได้ครับอาลีโดนเข่าอีกแล้วครับเพชรดำเข่าซ้ายเข่าขวาอีกดอกโอ้โหนี่ แรงเหลือเกินครับเพชรดำจากลำไปมาศ
ครับ ดูว่าสำหรับทางด้านของเพชรดำเนี่ย ไม่อยากปล่อยให้เกมยืดเยื้อนะถ้าทำได้นะ สำหรับโอกาสนี้จะทำเลยนะ
เอาครับแม่ล็อกได้กดได้โต้หนักๆตีหนักๆเลยเพชรดำ
โอ้โห ดูครับ ดูลักษณะอย่างนี้นะหมดยกเรามายกที่หนึ่งแล้ว
แต่นั้นเป็นกีบเท่าไหร่กีบทำไมสู้น้อยนะเสือคิม ทีมมาปัญญาสุข
ปฏิชิงรางวัลพิเศษสูงนะครับไปกับที่1,200,000 กีบนะครับ คิดเป็นเงินลาวนะ1,200,000 กีบนะ ยกที่สองแล้วเอาให้สนุกนะ แล้วหมัดต่อยเลยครับทางด้านของต้นรับของมวยไทยนะ นี่คือหลักด้านของเพชรดำนะ เสือคิมมาเร็วด้วยครับเสือคิมนะอย่าช้านะ เร็วด่วนนะครับเสือคิมทอโชคชัยนะ เร็วนะครับเร็วนะฮะแล้วก็ปาเยเซ่ สิงห์บุรีไฟกับทางด้านของนกน้อยชนะไทยเร็วด้วยนะ นี่ครับอภิเดเซ่กับทางด้านของแสงเพชรเตรียมนะ หลังจากนั้นชมแลมบ้องกับเจ้ามังกรนะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยครับของฝากจากอิหร่านนะ ดู มีศอกครับมีเข่าเหมือนกันนะไล่แขนสู้ครับขวางหน้าเอาเพชรดำตี วางไฟครับตีเชือกนะครับ
ประสบการณ์อาจจะเป็นรองครับแต่ก็พยายามครับพยายามจะ บวกด้วยหมัดบวกด้วยศอกเหมือนกันครับอาลี
อาลีต่อยลำตัวหมัดอ้าวโดนหมัดของเพชรดำนะเข่าขวาเสียบคืนครับ แต่ด้านของอารีนะ
เพชรดำนี่ก็โอ้โหเข่าเหนียวเหนียวครับในวงในนี่เหนียวมากเพชรดำ
ในขณะที่อารีนี่พยายามใช้หมัดนะหมัดขวานะ นี่ต่อยขวาครับเสียบเข่าขวาอีก เพชรดำต่อยครับต่อยขึ้นมาฮุกซ้ายงัดด้วยศอกเข่าขวาเอาโดนบ้างแล้ว ครับเริ่มโดนแล้วเสียบเข่าอีกแล้วเข่าไปเอากัดฟันสู้ครับของอารีนะ มาเลยครับอารีบอกว่ามาเลยมาเลยครับมาสู้กันเลยครับ เอาอีกยัดคืนนะ นี่กัดฟัน ลุยไปที่หน้าบ้านของอารีนะครับตอนนี้นะ
มวยต่างชาตินี่เขาฝึกครับเรื่องของ ยางกันฟันเนี่ยเขาก็ต้องสวมหัวต้องใส่ครับที่จะป้องกันตนเองด้วยครับ เขาเรียนรู้มวยไทยได้ค่อนข้างดี แต่จะสู้ได้ไม่ได้ครับก็ต้องดูต่อไป หมดยกสองครับหมดยกสอง ป้องกันแชมป์เตรียมตัวเลยครับอีกมาด้วยในคู่นี้ท่านนายกท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านกำนันท่านผู้ การ ก็ขอให้ท่านได้เตรียมความพร้อมด้วยครับคู่ระหว่างแรมม็อกกับเจ้ามังกรจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีเกียรติได้ขึ้นเวที ท้ายครับยกนี้ยกที่3ทีมมันสิงห์บุรีอยู่ที่แดงทีมมันลูกบุญมีอยู่ทางน้ำเงิน ของชาวต่างชาติที่ได้มาฝึกฝนเรียนรู้เรื่องของมวยไทยหรือว่าจะมีอะไรมาสู้เพชรดำในยกนี้ซึ่งเป็นยกสุดท้ายอดี ทางด้านแดงกางเกงดำ
ต้องยอมรับหัวใจครับของทางด้านของอาลี ครับ ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามมหาสมุทรนะ มาฝึกเรียนมวยไทยนะมาเจอกับเพชรทองคำในวันนี้ก็ ถือว่าเขานี่ประสบผลสำเร็จถือว่า เขาเรียนรู้ได้เร็วนะครับได้เร็วมากนะทางด้านของอาดีนะ
บางคนก็ชกไม่ถึง20 ครั้งก็มี อย่างมวยไทยของเราบางคนนี่ก็น่าจะ100ขึ้นนะ100 กว่าครั้งขึ้น เห็นว่ามวยที่ ชกวันลุมพินีวันศุกร์เนี่ย ชาวต่างชาติที่เก่งครับมวยไทยบางที ประสบการณ์เพดานบินประมาณ100 กว่าครั้ง200 ครั้งสู้ ต่างชาติไม่ได้ครับบางครั้งเราก็เห็นบ่อยครับ เห็นกันบ่อย ยกสุดท้ายครับยกนี้ครับ เพชรดำนี่ก็เดินขู่ด้วยครับไม่ถอยให้ด้วย อาดีต้องเป็นฝ่ายถอย ตั้งรับรอโต้รอสวน
ครับ
แต่วันนี้เบาครับวันนี้เบา
โอ้โห
ยอมรับว่าเพชรดำนี่หนัก
ก็ลูกหนักของกระเจ้าเพชรดำนะ
ไม่มีการชั่งน้ำหนักครับวันนี้ปล่อยกันเลยครับ
ก็
ปล่อยกันเลยไม่มีการชั่งน้ำหนักครับ
ปล่อยไปเลยนะ
ใช่ครับ ให้โอกาสมวยต่างชาติ ได้มาบ้านเรา มาเห็นวัฒนธรรมประเพณีของบ้านเราเอามีหมัดซ้ายนำตามด้วยหมัดขวาแข้งขวาเพชรดำ อดีจับแล้วก็ยังโต้ไม่ได้ครับมา เพชรดำนี่เหนียวหนึบเลยฮะแขน ล็อกแน่นเลยครับเพชรดำ อดีไล่มาเตะซ้ายมาได้หนึ่งดอกโดนขาสวนคืน เข้ารวบครับเพชรดำ เลือดแทงเข่า นี่กดเน้นๆอดีก็โต้ด้วยเข่า หมดยกสุดท้ายนักมวยจากประเทศอิหร่านและนักมวยจากประเทศไทย อิหร่านและก็ไทยประเทศไทยของเรา ชูที่เพชรดำลูกบุญมี เป็นฝ่ายชนะไปครับเมื่อชกกันครบ3 ยก สุริยา
ครับคู่ต่อไปครับท่านครับเดินทางมาจากสปป.ลาวจากแขวงจำปาสักเสียงปรบมือต้อนรับเพชรจำปาสปป.ลาว
มาเลยครับ
ส่วนนักชกฝ่ายแดงครับเดินทางมาจากตำบลสลานชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เสียงปรบมือสำหรับเสือคิมชอโชคชัย
โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับขออนุญาตเรียนเชิญสาวดประโมทบุญครองครับ มอบมาลัย ท่านผู้ช่วยอัตพลบุญครองไม่สะดวกหรือว่าสะดวกเชิญครับถ้าสะดวกก็เชิญแต่ถ้าไม่สะดวกก็ท่านสาวประโมทบุญครองคนเดียว โชว์ความหล่อคนเดียวก็พอ เป็นกำลังใจให้กับมวย สามยก
คู่นี้นะ ครับไปดูแดงครับแดงนี่เป็นท่านของเพชรจำปามาจากสปป.ลาวนะนี่ก็ข้ามนู่นแล้วครับแม่น้ำโขงนะ โดยการข้ามมาก็ฝาวินนะ นี่ก็มีสอนอภัยก็นำไปต่อยที่ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาในเข้าตานะ วันนี้ก็มีโอกาสเนี่ยเอามาชกที่ประเทศไทยมั่งนะมาเจอกันด้านของเสือคิมเสือศิษย์สจอ่างที่โคกลำดวนแล้วก็ชนะนิตย
นครนายก
นะก็
เหนือตัวดีกว่าเขา
ถือว่า ฉายาเขาก็จอมพลิ้วนะ
ครับผม เวลาไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องสั่งไม่อิ่ม
โอ้แดงนี่ เสือเกียรติชาญสิงห์นะ
นักชกจากสปป.ลาว นะครับ สนใจเรื่องของวัฒนธรรมไทย เวลาไปลาวถ้าให้ทิปเป็นเงินบาทเราเขาชอบมากครับ ถ้าให้ทิปเป็นเงินกีบเขาไม่ค่อยชอบนะครับเขาชอบเงินบาทไทย
ล้านสอง
โอ้
1,200,000นะ 1,200,000ครับ
1,200,000 กีบ โอ้เยอะมาก
เยอะมากนะก็ถ้า
ถ้าต้อง
ทางด้านของฝั่งแดงนี่เท้าเพชรจำปานี่ชนะก็เอาเงินล้านกลับประเทศนะครับ
โอ้ เอาละ คู่นี้ มวยจากสปป.ลาวนี่สูงยาวกว่าเล็กน้อย
ดูเนื้อตัวนี่ใช้ได้เลยนะครูมณิษฐ์นะ
มวยประเทศไทยของเราจะอำเภอสตึกนี่เสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะรู้เตีย
ดู กางเกงก็เอามาข้ามฟากมาจากประเทศลาวด้วยนะ
โอ้โห
นี่ปักที่หน้ากางเกงมาเพชรจำปาจะเป็นภาษาในของสปป.ลาวนะ ยังดีที่เราพออ่านพอเดาได้นะ
ภาษาลาวก็บอกอ้ายอ้าย
เอาแล้วของฝากจากประเทศลาวนะ
เอาละ
ไม่ใช่อาหารป่านะครับ
เก่งไม่เก่งรู้ มวยจากสปป.ลาวนี่มาชกที่อ้อมน้อย
โอ้
ชกออกตู้นี่เยอะเลยครับ
เยอะนะ
ทั้งมวยดีวิถีไทยทั้งศึกเจ้ามวยไทย
โดยเฉพาะทางด้านของนี่ศิษย์รักของคุณผู้ชมกินขยันและหมาน้อยอุดรนะเพชรบางโขงเองนะเพชรบางโขงโซศิริรัตน์นะ
ผลผลิตจาก ครับผมผลผลิตจากประเทศลาวนี่ก็ นะฮะได้ โชว์ทาง ทีวีนะฮะหลายๆครั้งทีเดียวครับ เราก็ได้เห็น เดี๋ยวดูความสวยงามครับคู่ต่อไป สวยๆมาแล้วครับสวยๆงามๆมาแล้ว
ครับ
โอ้โห เอา เสียบเข้าไป กองเชียร์นี่ก็กรี๊ดเหลือเกิน ยกแรกครับ มวยขวาด้วยกัน ขวาเจอขวา ขวาใครดีกว่าเพชรจำปา ทางด้านของเสือคิม นี่หลังๆมาชุบตัวอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์เจ้าพระยาด้วยครับ โชคชัยสอนงาม หัวหน้าทีม แดงก็สมบูรณ์เอาเตะขามาแล้วเพชรจำปาเตะขาแล้วเอาเสือคิมบอกว่าเตะได้เตะไปเดี๋ยวผมเตะคืนบ้าง มันจะไปยากตรงไหนเรื่องเตะขาเนี่ยมันไม่ยากเอ้า
ไม่ยากเหมือนกันแหละ
โอ้โห
ดูแล้วว่า
โอ้โห
จากสปป.ลาวเนี่ยไม่เกรงกลัวต้นตำรับของมวยไทยนะ
ไม่ง่ายครับเสือคิม วันนี้ไม่ง่ายครับ
ไม่ โอ้ดูว่า สำหรับทางด้านของเสือคิมแล้ว หัวไม่โขลกกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ยังเหนียวครับด้วยกันทั้งคู่นะยังไม่มี เลือดในจาก เหงื่อสีแดงจะไหลออกมาหมดยกครับหมดยกที่กับทางด้านของเอกวุฒิบัณฑิตทวีชัยแล้วก็วกกลับมาที่คู่ชิงแชมป์ว่างชมรมบริษัทภาษารุ่น 52.5 กิโลกรัมเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินกับเพชรใหม่สิทธิเจการนะครับ ต้อง กว่าจะถ่าย
ทางด้านของนกน้อย ประเทศไทยมาแล้ว 2,500 บาท สิงห์บุรีไฟครับ
ประกวดสิริยกทวีปตะพงศ์กับ เอกวุฒิบัณฑิตทวีชัยครับให้ต่อจากผู้แรมปอ ชอเทพสุทวนรักของเจ้าพงกร สุรินทร์กุสุมาเลยนะครับ เหลืออีก3คู่นะครับเหลืออีก3คู่นะ หลังจากนั้นก็เป็นเด่นเมืองจันทร์กับเพชรใหม่นะครับ บนเวทีในยกที่2ครับท่านผู้ชมนะยก2แดงนี่ เพชรจำปาจากสปป.ลาวนะ นี่ประเทศเพื่อนบ้านนะบ้านพี่เมืองน้องของเรานะ นี่วันนี้ก็มีเสือเกียรติชังสิงห์ก็นำทีมมานะนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านของเสือคิมตอนโชคชัยนะจากสตึกบุรีรัมย์นะ ดูครับนี่พยายามเตะครับทางด้านของเพชรจำปานะเอาเข้ามาในนะ มาดูในนะตีครับแต่ว่าเพชรจำปาในขวางหน้าแทงด้วยซ้ายครับ เสือคิมพยายามดิ้นนะ นี่ ขวาสวนขึ้นเหมือนกันนะ เสียเปรียบทางด้านของส่วนสูงโอ้ยเพชรจำปาพยายามกากบาทนะ โดนเข่านะ โอ้ยแทงขวาเลยนะตีอ้อมสันหลังมาเสือคิมพยายามกด
โอ้ดูครับดูทางฝั่งของลาว กด แขนแข็งแรงมากเพชรจำปา
ครับ
เสือคิมพยายามรอจังหวะอยู่ครับมวยขวา เสือคิมน้ำเงินมวยจากสตึก เขี่ยล่างเบาๆหาเหลี่ยมอยู่ครับ จังหวะดีสวนได้ไม่ได้ยกสอง เพชรจำปาขยับเย็บซ้ายมาขวาหลุดครับเตะขวาไม่ถึง เสือคิมเตะขวาติดศอกเบิ้ลแข้งขวาไปอีกดอกครับบริเวณต้นแขนของเพชรจำปาเสือคิม
โอ้ อย่างนี้ก็ สนุกแล้วครับแข้งคืนนะเสือทีมนะ
เอาความหนัก
โอ้
หนักมา
แต่ระวังศอกของเพชรจำปาด้วยเอาเสียบเข่าซ้ายครับเพชรจำปาเนี่ย
ดูครับ
แม่ระวังซ้ายครับอาเลยนะครับแล้วเพชรจำปาเนี่ย
ตีแบบไม่เกรงใจเสือคิมนะฮะทาง
โอ้ ไม่เกรงกลัวต้นตำรับของมวยไทยเลยครับ
เพชรจำปา โอ้โหแทงแบบหน้าตาเฉยๆครับโอ้โห
ของคนที่ธรรมชาติมากเลยนะแต่ละของเพชรจำปาเนี่ย
มาแบบมั่นใจนะมากครับวันนี้ดูจากการยืนมวยการตั้งการมวยอาวุธที่ออก
โอ้
เสือคิมเนี่ยพยายามหาโอกาสอยู่ เอา
อยู่ในการเจรไนของเสือเกียรติพันธ์สิงห์นะฮะ จากราชบุรีโอ้ยรับหมัดขวานะฮะแม่กับเสือเกียรติเอาศอกมาคืนครับเพชรจำปานะนี่ครับพอในนี่กากบาทครับ พยายามกากบาทสู้เลยครับทางด้านของเพชรจำปาแทงด้วยเข่าเลยครับ
โอ้ดูลูกกันครับโอ้
แม่ โอ้ แม่
พอตีลูกนี้นี่โอ้โห เอาลง
เอาแล้วเริ่มโดนแล้ว
ต้านอยู่ไม่อยู่ครับเสือคิมต้านอยู่ไม่อยู่ครับ
ลูกหนักๆแรง
เพชรจำปา สาดแข้งขวาไปอีกดอกหนึ่งครับ
ๆโอ้ออกขวาเนี่ยมาเอาหมดยกแล้วหมดยกที่สองเลย
โอ้โห มันๆครับพี่น้องครับปรบมือให้กับมวยคู่นี้หน่อยครับพี่น้องครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะเอาพูดปอมงคลดีกับเพชรใหม่สิเกการและกรอกประวัติด้วยนะครับ
โอ้โห ว่านักมวยแต่ละคนที่มาฝึกมวยไทยเป็นอย่างไร นะครับเขาเรียนรู้อย่างไรเขาชื่นชอบแบบไหนอะไรไงเดี๋ยวครูเสริมศักดิ์เขาจะได้สัมภาษณ์ ครูเสริมศักดิ์ที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเก่งเรื่องภาษา เดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนยกสาม ยองนะครับ เพชรจำปา ทีมา เสือคิมหาจังหวะอยู่ครับแม่ ฮุกซ้ายไป โอ้
โอ
โอ้โห
้แม่ครับนาลายหวั่นเสียงนะครับ
โอ้ดีช่วยครับ
สุดยอดเลยนะฮะเพชรจำปากันแม่ครับสวยมากเลยครับน้ำบานเลยครับ
เก่งครับ โอ้ดูช็อตนี้ครับช็อตนี้ โอ้โหเตะขวา
โอ
โดนเต็มๆครับบริเวณขมับ
้ ถ้าเป็นสนามมวยช่องเจ็ดสีนี่รับหลายหมื่นนะ
บริเวณขมับครับ เพชรจำปาสปป.ลาว งาม วันนี้ สุดยอดนะครับโชว์แม่ไม้มวยไทยนี่เขาคือเพชรจำปาจากสปป.ลาว
น่าจับ
ก็ถือว่าพลาด
คู่ต่อไปครับพี่เลี้ยง